คืนนี้ ค่ำคืนนี้ ค่ำคืนวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ น่าจะมีหลายๆบ้าน หลายๆคน หลายๆครอบครัวนะคะ ที่กำลังเฉลิมฉลองนะคะ เฉลิมฉลอง ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่เนาะ เป็นวันที่หลายๆบ้าน หลายๆครอบครัวก็เริ่มเฉลิมฉลองกันแล้วใช่ไหม อ่า สามสิบ แล้วก็พรุ่งนี้ก็คือเขาดาววันที่ สามสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ แต่นะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ รักจังอยู่คนเดียวทุกคนค่ะ ก็ไม่ได้ไปเฉลิมฉลองกับใครเนาะ แต่นี่กำลัง ทานซุปนะคะ เขาเรียกว่าซุปกระดูกหมู เป็นมื้อเย็นของรักจังนะคะ อืม อร่อยค่ะ จะไม่ทานข้าวนะคะ จะไม่ทานข้าวเย็น อ่า แต่ทานซุปเล่น อ่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เอ่อ เป็นกับข้าวเฉยๆเนาะ ทานเล่นโดยที่ไม่ทานข้าวเนาะ จริงๆก็อยากจะทานข้าวแหละ แต่เขาบอกว่ามื้อเย็นหนักแป้งไม่ดี แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ใครๆก็ฉลองกันก็หนักเต็มที่ถูกไหมคะ อันนี้ก็ อ่า เต็มที่นะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าเป็นวันที่ เป็นวันที่เรามีความสุขกันเนาะ กับครอบครัวกับเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ ในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นี้เนาะ ขอให้ทุกคนก็ดื่มด่ำกับอาหารอย่างอร่อยอร่อยกันแล้วกันนะคะ ส่วนรักจังเองก็ทานซุปค่ะ <laughs> ทานซุปกระดูกหมูค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้คือกระดูกหมู อ่า กับน้ำแกงอร่อยค่ะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม อ่า ก็จะมีแครอทนะคะ มีหัวไชเท้า มีกระดูกหมู แล้วก็มีเห็ดหอม ชอบมากเลยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> อืม ตรงแก้มเลยค่ะ เราเป็นกุลสตรีอะค่ะทุกคน อืม อืม กุลสตรีนะคะ กินต่อหน้าสาธารณชน กินต่อหน้าสื่อ อืม กินให้เรียบร้อยกว่านี้หน่อยได้ไหม อร่อยค่ะทุกคน อืม น้องจังหาที่ทิ้งเศษก่อนนะคะ กระดูกค่ะ เราไม่ใช้มือช่วยก็จะใช้อะไรช่วยอะไรใช่ไหมคะทุกคน ก็ต้องกินแบบนี้ หอมค่ะทุกคน อืม น้ำแกงอร่อยมาก แล้วจังทานหมดชามนี้ก็คืออิ่ม ถ้ากินข้าวเข้าไปอีกมันก็ยิ่งอิ่มเข้าไปอีกใช่ไหมคะทุกคน แค่นี้ก็เต็มที่แล้วนะคะสำหรับรักจัง อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ทานคนเดียวก็อร่อยได้นะคะ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศสบายๆ วันนี้อากาศไม่หนาวเลยเนาะ จริงๆปกติจะต้องหนาวแล้วนะ แต่วันนี้ไม่หนาวไม่เป็นไรค่ะ ไม่หนาวไม่เป็นไรนะคะ อยู่คนเดียวก็หนาวได้ <laughs> ทานซุป กระดูกหมูค่ะทุกคน อันนี้เป็นเห็ดหอมนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวทานต่อให้หมดนะคะ หมดแน่นอนค่ะชามนี้ ขอบคุณค่ะ